ลงหนึ่ง
เจ๊
เจ็บแล้วฟ้าเจ็บแล้ว ตายตายตาย
สวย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 
<laughs> ลูกซองเก็บ3ไอ้เหี้ย <laughs> นัดเดียว
ข้างล่างนะขางแตกขางแตก
ตาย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 
กลับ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 มันล็อกมันล็อก
เฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน มีอีกมีอีก
มันน็อกมันน็อก
เซตกำอิ่มตลอดเซตหมดปอกไม่ได้ยิงแฮ่ หลังจากที่เล่นเกมนี้ไปสักพักเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าความจนมันน่ากลัวครับผมลงชุดเต็มรัวๆเลยแทบหมดตูดไม่เหลืออะไรในคลังเลยครับเหลือแบบเงินลงไม่ถึง 50,000 อ่ะทุกคนผมเลยไปนั่งหาเซตประหยัดลองแต่งลองใช้ดูแล้วผมจำได้ว่ามันมีตาหนึ่งที่ผมโดนลูกซองกับเพื่อนนะครับกระสุนปลายไทย8ไป search ดูแม่งแค่กระสุนขาว drop map กระโปกกระโปกทำไมมันยิงแรงไงวะทีนี้เนี่ยผมก็ไปลองแต่งลูกซองเล่นใน shooting range ดูนะครับสนามฝึกซ้อมเนี่ยเฮ้ยแม่งของจริงว่ะกระสุนนี้ลูกซองก็ถูกกระสุนก็ถูกรออะไรนะครับจัดลงไปเล่นเลยคือมันยิงขาเนี่ย1คลิกตายได้เลยนะครับถ้าคุณเม้มเป้ามากพอนะส่วนระยะไกลนะครับก็20เมตรเนี่ยผมโดนมาแล้วนะครับแล้วก็ไปลองใน shooting range เนี่ย20 เมตรยิงเข้าหน้าตายได้จริงๆนะครับคือเอาง่ายๆของถูกนะครับก็ทำได้แค่นี้ก็ถือว่ามากพอแล้วนะทุกคน1นัดใส่ขาเนี่ยแล้วก็ผมก็รู้ตัวนะครับตอนนี้เราเอาลูกซองมาเล่นนะครับเราก็ต้องรีบพุ่งไปเล่นโมเตลให้เร็วที่สุดนะครับไปเล่นระยะสั้นในบ้านแทนนะครับผม ไปลุยวัยรุ่น
จะแต่งเสร็จแล้ววะ
เสร็จสร้างตัวใส่ไทย8มาเพื่อยิงขานัดเดียวได้ one shot อะถ้าแบบเม้มมากพอนะหัวก็นัดเดียวถ้ามันไม่มีหน้ากากนะ
ไทย8 buckshot เนี่ยนะ
ไทย8 buckshot
จริงเหรอ
มึงไปลองยิงใน shooting range ดิ
10 นัด
ก็กูไอ้เหยียนโดนมาเมื่อวานไอ้เหยียนโดนประมาณ20 เมตรอะเฮ้ยโอ้โหเกินไกลเลย
โอ้โหเกิดอย่างไกลที่ขวา
ที่ขวาไปให้ยิงหัว bot ดิ tap ไว้
ฟัง
tap ไปดิ นี่ไงล่ะไงลูกซองเม็ดเดียวอะ มาเข้าใต้ดินปะ
ดูให้ไม่ได้โดนบอทไล่ยิงมา บอทหรือคนไม่เคียนัดเดียวดำเลย
บอท เฮ้ยระวังหลังปิดตัวด้วยปิดตัวด้วย
เดินเข้าหน้าบ้าน
บอท
หน้ายังไม่มีใครเข้า
มีต้ามี เนี่ยบอทโอ้โหเต็มทางเดินเลยเฮีย มันยิงไว้เนี่ย เฮ้ยไอ้ฟ้ายิงโม่เหรอ
ไม่
อยู่ไอ้ต้าอยู่ไอ้ต้า ฟ้าลงมาช่วยเท้าลงช่วย
บอทบอท บอทบอทบอท
ระวังผสมคนนะ เจอบอกนะเฮ้ย
บอดบอดบอด
ข้างนอกมีคนมา
เอ้ยมีเสียงนอก
ฝั่งกู ฝั่งกู
เออ
วิ่งไปฝั่งมึงละ
ลงหนึ่ง
ลงหนึ่งลง
ข้างหน้า
มีขวากูอีก
ฝั่งเอ็นอะ
จี๊ด
เจ็บแล้วฟ้าเจ็บแล้ว ตายตายตาย
สวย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 
<laughs> ลูกซองเก็บ3ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเฮียอะไรคนนี้
3ตัวตรงนี้ละ เซตประหยัด MP5 หวานเจี๊ยบ
ลองไอ้ตัว
เซ็ตประหยัดอะครับลูกซองคอมโบอะ
เลย เซตประหยัดครับ
มันตายเลยปะ
3ตัวเหลือตัวนึงนะถ้ามีอ่ะระวังระวังระวังช้าๆก่อนก็บอกแล้วลูกเนี้ย6สุกแล้ว <laughs> เชี่ยนี่กูยิงแล้วศพแม่งหายสัตว์ไอตัวนี้กระโดดจะชาร์จกูก่อ5โคตรแน่นอ่ะ บอกอะไรวะตาตัวเนี้ย
ไม่คือเรามาเซ็ตประหยัด
เนี่ยไม่เห็นหมวกเหรอเออ
เซ็ตประหยัดอะ
โอ้ยไอตัวนี้แน่นสุดในตี้ละ
เทิร์น MP5 ไอ้เหี้ย
ก่อเอ้ยเก็บไปที่ก่อเก็บไม่ได้กูเก็บก่อ5มาแล้ว ลง3กับ5เฮ้ย งง เฮ้ยบอท เฮ้ยคนขวาวะวะ
เฮ้ยคนดิ
ทรงเหมือนคนเลย
ในบ้านเหรอ
เออเข้าวิ่งเข้าบ้านอ่ะ
เฮ้ยคนสองคนสองคนเห็นสองละ
ชัวร์
ชิ้นก่อนชิ้นก่อน
เฮ้ยหมดละ ลงวะ หายไปเลย
มันเจ็บอ่ะมันเมื่อกี้เรายิงสาดอ่ะ
มันมากกว่าหนึ่งอ่ะ
ดูชั้นสองให้หน่อยดิเออจะชิดอ่ะ เมื่อกี้โผล่ชั้นสองอ่ะแป๊บหนึ่งยิงไปนัดหนึ่งแม่งหายไปเลย
แล้วสองมองมาให้นะ
ชิดนะผมชิดนะ
จินมาจินมา
แล้วก็เคลียร์ชั้นหนึ่งมาเฮ้ยติดมาติดมาติดตูดกูมา
มีเน็ตผมมีเน็ตลูกหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึงติดตูดกูมาก่อนเคลียร์ชั้นหนึ่งก่อน
เคลียร์กันให้หน่อย
ค่อยรอชั้นหนึ่งก่อนรอดูก่อน ไปเคลียร์ห้องน้ำด้วย
ชั้นสอง
สองนะ
รอก่อนเลยปะขอบ้านเอกก่อนขอบ้านเอก
เหมือนจะอยู่ชั้นสองนะ
ให้ต้าเนี่ย
เสียตายเลย
ตาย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 
สวย
ข้างบนข้างบน
มีลองมี
ข้างบนเหรอ
ฟ้าช้าฟ้าช้าฟ้าช้า มันยังล้มอยู่เลย
ใครยิงเหรอวะไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่ไงใช่ มา
ไอ้ตายิงหน้าต่างหนึ่งกูยิงหนึ่งตรงนี้ไอ้ไฟห้องน้ำหนึ่งใช่ปะ
ใช่ผมยิงด้วยเหรอเออผมยิงไปนี่หว่าสแคปเหรอ
ใช่ เหรอ บอดนั่งแอบเหรอวะ
ลง มัน
สแครปเปล่า
อ๋อถ้าแฝงไม่มีด็อกแท็กใช่ปะ
ไม่มีแฝง
แฝงชัวร์เฮียเล่นเงี้ย3ตัวแหละ
น่าจะขึ้น
ขอ MM หน่อย
แล้วแฝงมาเป็นตี้เลยนะ
3 คนเนี่ย
เหี้ย
100,000ได้ไป2ตัวตาแรกอิ่มผมก็ติดใจกับเซตนี้แล้วครับตาต่อไปเซตเดิมแต่รอบนี้ผมอยากลองเล่นแบบติ๋มเต็มระบบดูนะครับดักสุดใจไม่ขยับเลยรอยิงนะครับลาตานี้ผมเกิดอย่างดีไม่รอช้าที่จะวิ่งเข้าไปดักปาดคนเฮ้ยโอ้โหตาใกล้จัด
เกิดอย่างดี จะนั่งชั้นบนปะล่ะ
ได้ ปิดกล่องนั้นไว้นะ
เนี่ยหลังมีนะหลังมีเนี่ย
ปิดกล่องนั้นไว้
ได้เลยงานเนียนอยู่แล้วผมอะ
ถ้าไม่มีบอร์ดข้างบนนะ เฮ้ยต้าไม่มีบอร์ดข้างบนเงียบได้เลยอะเราเงียบได้เลยอะ
ดีคนละมุมเลย
ได้ CPU เดี๋ยว
มุมนี้เลย
กูนอนมุมนี้
มุมไหน ไปหลังกล่องไว้พี่
หลังกล่อง โอเคไม่เล็งนะไม่เล็งนะไม่เปิดเสียงเลยนะหน้านิ่งๆเลยเป็นภาพที่ไม่คุ้นตานิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ความจนมันน่ากลัว
กำลังสร้างมองข้ามไป
ตอนนี้เหมือนกำลังแบบสร้างตัวของจริงอะกู้เนื้อ
ไกลขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
อูหันหน้ายังมีเสียงอะตา มันน่าจะเคลียร์โกดังกันอยู่ คือถ้าหูฟังดีอะถ้าเราแบบว่าตั้งใจฟังมันไม่ว่าจะทำอะไรเยอะก็รู้จุดคน
หูฟังดูถูกแม่งเสียงแม่งหลอนนะ
โปกเลยอะ
ไกลแล้วอะใกล้แล้ว
ใครแล้ว
ข้างหลังนี่หว่าเสียงหลัง
ทางที่เราหลังที่เราเกิดอะ
เสียงหลังเสียงหลัง
อยู่เล็กมั้ง มีระเบิด2ลูก
พี่บอกไม่เข้าเตเบิลเนี่ยไอ้เหี้ย
คือแบบถ้าใครวิ่งมาก็คิดว่ายังไม่ฟาร์มเลยเว้ยไม่มีแบบว่าร่องรอยการเปิดทั้งนั้นแต่ถ้าแบบคนมันเอว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่มีสมบัติก็อาจจะ ไอ้นี่อยู่
โมเดลยังไม่ยิงกันเลย
หันหน้ามีเสียงไอ้ตาได้ยินปะได้ยินกูหันปะ
เงียบกิ๊บ ได้ยินดิได้ยิน
<laughs> แต่กูหันหน้าไอ้
เสียงเหมือนคนเหมือนคนถูพื้นอ่ะ
แต่กูหันหน้าเนี่ยวันที่ 18 อ๋อ
27 ไป 27ไปโมเตลเดี๋ยว
เฮ้ยบาร์ต้ามาแล้ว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 
ไม่เอาละ เออวะ เออวะ
อ๋อพรุ่งนี้7 โมงเช้าใช่ไหมครับเตรียมนะเตรียมนะ
มาแล้วครับหนึ่งตัว
โอเค
ตัวเดียว
2ว่ะเตรียมนะเปิดแล้วบอกกูจะนั่ง
สอง มาแล้ว มาแล้ว
<laughs> นัดเดียว
ข้างล่างนะขางแตกขางแตก
ตาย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 
กลับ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 มันล็อกมันล็อก
เฮ้ยขึ้นก่อน มีอีก
มันน็อกมันน็อก
ข้างนอก
มาแล้วเพื่อนมาเติมเพื่อนมาเติมแล้วเพื่อนมาเติมแล้ว
เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน
เก็บของเล่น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 
ไอ้ที่โดนนัดเดียวเลย
มีเน็ตแล้วพี่ เก็บของเสร็จโดนเน็ตผมแล้ว
drop ละต้า
ล็อกให้อยู่
drop ละเน็ต drop ไปลูกหนึ่ง
เอ๊ ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่เมื่อกี้มีเสียงตัววิ่งมาตัวหนึ่งใช่ไหม
อยู่ด้านนอกอยู่ ล่าสุดอยู่ขวามือกูเลย
ใช่ ได้ยินเหมือนกันได้ยิน
นับว่าหีดู
รู้ไปรู้ไป
เฮ้ย
มันพีประตูขวา
ข้างในเหรอ
ประตูหน้าประตูชัดชิดฝั่งขวาพี่ เน็ตนะเน็ตนะ
คุณเห็นเหมือนกัน
มันคุกไงอ่ะ
เฮ้ยวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก นี่หนึ่งนะ เฮ้ยติดไอ้ต้า
อุ้ย
เจ็บปะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันวิ่งออกเหรอ
ไปไหนแล้ว
ล่าสุดอยู่กองฟางด้านนอก
ขอเน็ตแม่นๆวัดเลยวัดเลยว่า
ป่ายากว่ะ ไม่มีเส้นอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
อ่ะเนี่ยมึงมาหน้าต่างกูมาหน้าต่างกูเดี๋ยวกูบอก
ฟัง เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
เนี่ยเห็นปะเห็นบ้านไม้เล็กๆตรงทางถังขยะปะตรงที่มี
เออ
กำแพงไม้เออล่าสุดอยู่นั่นแหละ
หลังกำแพง
เออล่าสุดอยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ยกูได้ไฟ
จัดให้ ล็อกให้หน่อย
แป๊บนึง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 
เออ
เอาระเบิดไฟก่อน ไม่รู้ว่ามันขยับต่อป่ะนะ
ไงล็อกข้างบน
เพราะว่าเมื่อกี้ กูหลบ หาระเบิดก่อน
มีแฟลชอีกลูก มีแฟลชอีกลูก
เล่นปะล่ะ ไปเลยเฮ้ยขวาขวาขวา นี่หนึ่งขวา
ขวาไหน
ระเบิดมาระเบิดมา
มันปาแฟลชสวน
เจ็บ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 
ขาแตก
เล่นหน่อย สวย <laughs> กระโดดยิงแม่งเลย แม่งบอกเอามาดิแบบ <laughs> มันโดนลูกซองหรือเอเควะตาดูดิ
โหลูกซองผมที่
สวยสวย
ต้องโดนลูกซองผมอยู่แล้ว ระดับนี้ทิ้งเลยกูทิ้งเลย
ไอ้สองนี้โดนลูกซองกูจ่อขาสองตัวเลย <laughs> เจริญพรญาติโยม ออกแล้ว
โคตรชั่ว
ความจงมันน่ากลัวขอโทษด้วยเพื่อนๆที่ต้องมาเห็นภาพอะไรแบบนี้
คิมเฮด ไม่ใช่คนจีนด้วย หูของยังเต็ม ไอตัวสองเดินมาจะช่วยเพื่อนไอสัตว์โดนยิงไปก่อนขาแตกไปก่อนเลย
กูกระโดดลงมาแบบยอมขาหักอ่ะยิงไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เย็บขาก่อนนะ
นึงนะกูเอาเวทกูจะเอาเวทมัน เมื่อกี้กูเล่นทรงไก่จัดอ่ะเฮ้ยใต้คนมา มึงเหรอ
หาย สแคป
ดูทำหน้า
แฝงแฝง
ตอนดีหน่อย
แฝงแฝงแฝง
แฝงแฝงแฝง ไปเถอะไปเถอะ
ซ้ายเหมือนมีนะ ระวัง
สุดหมดละ
เซตกำอิ่มตลอดเซตหมดปอกไม่ได้ยิงแฮ่ตอนนี้ระเบิดก็ไม่ปาเล่นอ่ะกูพูดเลย จนจัด
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เอออะไรไม่พับ ไม่พับครับ
เฮ้ยได้ AK มาเร่งด้วยแต่งดีอยู่เนี่ยคนเนี้ย
120,000
80,000
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ขอแค่มีของไปลงล็อกดาวน์ก็พอแล้ว